สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมโอ้โหแต่วันนี้มาแปลกนะครับผมแปลกก็ของเล่นแปลกๆเพราะคลิปที่แล้วผมก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะนำของเล่นแปลกๆครับหุ่นแปลกๆแล้วก็มารีวิวท่านได้ชมนะครับผมคลิปนี้ก็จะดูของเล่นแถมขนมด้วยนะครับผมเป็น Candy Toy นะครับผมวันนี้นะครับพอดีมีการฉายภาพยนตร์เรื่อง BATMAN นะครับเข้าโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะครับผมผมก็เป็นเด็กยุค เก้าสิบ แปดสิบ นะครับก็จะเคยดูหนังเรื่อง BATMAN มาแล้วก็มีของเล่น BATMAN สะสมนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เออมีของใหม่ๆซื้อมานะครับผมเพิ่งไปซื้อมาเลยนะครับนำมารีวิวท่านได้ชมนะครับผมจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาชมกันครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับผมถ้าแม้ว่าท่านจะกด dislike ให้ผมผมก็ขอขอบพระคุณครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่าครับวันนี้ BATMAN ของแปลกใหม่นะฮะแล้วก็มีของเก่าที่สะสมเอาไว้นะครับผมสมัยก่อนนั้นผมก็ดูหนังพวก BATMAN ซุปเปอร์แมนเนี่ยโอ้โหไอ้มดแดงอะไรเงี้ยก็ดูไปเรื่อยนะเด็กๆนะครับผมก็สนุกสนานนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ฉาย BATMAN ลงภาพยนตร์นะครับผมจึงนำ BATMAN ของเล่นมารีวิวท่านได้ชมนะครับรับรองว่าไม่มีที่ไหนรีวิวอย่างนี้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมไปหามานี่ เป็นเป็นของแปลกๆนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นที่ว่าขนมก่อนด้วยกันนี่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยฮะอ่านั่นกันก็เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเนี่ยนี่คือว่าลูกอมนะครับผมอันนี้นะครับผมลูกอมนะครับเป็นลูกอมนะฮะก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับผมเป็นลูกอมอยู่ข้างในนะครับนี่ยังไม่ได้แกะแพ็คเลยเพิ่งไปซื้อมาที่บิ๊กซีแถวบ้านผมนะครับบิ๊กซีลำพูนนะครับก็ราคาสามสิบเก้าบาทนะครับตัวนี้นะครับสามสิบเก้าบาทเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในเป็นแบบไหนนะครับผมแล้วก็ลูกอมเอ่อเอ่อจัตตินลิงนะครับจันจัตติกลิงนะครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นจัตติกลิงป๊อปนะครับผมก็จะคงเป็นแหวนมั้งห้าบาทนะครับผมห้าบาทนะครับผมแล้วก็มีหมูปิ้งสิบสี่บาทนะครับแล้วก็ข้าวผัดเมกันยี่สิบหกบาทเรียบร้อยแล้วครับผมผมก็ซื้อมาก็กินด้วยมาเล่นด้วยนะครับผมมีทั้งของกินของเล่นเรียบร้อยนะฮะก็แบบนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ ส่วนสี่แบบที่เห็นข้างหลังนี่เป็นของสะสมเก่านะครับผมนะฮะเป็นของสะสมเก่าเรามาเริ่มที่เอ่อตัวไหนดีอันนี้เดี๋ยวขนมรีวิวที่หลังแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเอ่อ Toys and Candy ก็ต้องเป็น Toy ก่อนดีกว่าครับนี่เลยนะฮะ BATMAN เก่าเก่ากึกนะครับผมไม่รู้ว่าท่านไหนเคยเห็นมาครับนี่นะฮะเป็นรุ่นเก่านะครับผมเออลูกเล่นของเขานะครับตรงนี้จะหมุนได้รอบตัวนะครับ นะฮะแล้วก็มีคล้ายๆตรงนี้คล้ายๆเป็นแบบว่าควันนะครับแล้ว BATMAN ก็พุ่งไปปู๊ ปูปูฮะในนี้เป็นลูกเล่นเขาครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บฮะในนี้ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจริงๆแล้วก็เล่นแบบนี้นะครับเนี่ยฮะนี่บินได้ปาบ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 อ่าดูฮะหน้าตาแบบคลาสสิกย้อนยุคเลยนะครับ โอ้โห เอ่ออันนี้เหรอครับมาจากไหนแล้วครับผมแน่นอนครับมีปั๊มนะครับอันนี้ของแท้นะครับผมนี่ครับ for บี เค ซี นะครับผมก็ Burger King นั่นเองนะครับผมนี่แหละครับ Made in China นะครับนี่ก็เป็น ซี ดี Comic นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้เองเนี่ย Burger King นะครับผมเป็นของเก่านะครับผมก็ไปกินเอ่อแฮมเบอร์เกอร์นะฮะแล้วก็มีของเรียกว่าเป็นที่มาแถมมาให้อย่างเงี้ยฮะปุ้ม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 เนี่ยกลางปิดแบบนี้ปุ๊บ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 ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบ็กแมนนะครับแปลกๆดีครับผมก็เก็บไว้มานานแล้วครับผมด้านล่างก็เป็นแบบนี้นี่ของแท้นะครับหมุนได้ตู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 ้นะครับอ่ะวัดความสูงดูหน่อยครับเดี๋ยวเอ๊ะตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหนประมาณสักสิบสี่เซนครับผมสิบสี่เซนนะครับผมจากซ้ายไปขวานะครับผมก็ปีกนะครับประมาณอยู่ที่ประมาณสักสิบเจ็ดเซนนะครับผมนี่ปีกเขาสิบเจ็ดเซนนะครับผมอันนี้เป็นของแท้ปุ้มตู้ตู้ตู้อ่าแม่ฮะอ่ะได้ดูหนึ่งอย่างนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บกลางได้นะครับต่อไปเอาตัวไหนดีเอ่ยเอาเอารถก่อนนะกันปุ้ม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 รถนี่สวยเท่มากเลยเอ้ยนี่มันรถแบ็กแมนนี่โอ้โหดูโลโก้กันครับฮะสวยไหมครับผมมีสีทองนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับก็เป็น mobile นะครับแบทแมนนะฮะมีโลโก้สีทองสวยมากเลยครับผมเป็นไงฮะด้านล่างก็เป็นแบบนี้ล้อหมุนติ้ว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 เธอแบทโมบายนะครับผมนี่สามารถที่จะเอาเออหุ่นนะครับไปนั่งบนหนังได้ครับที่สำคัญนะครับไม่ใช่แบทโมบายธรรมดานะครับนี่ดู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 ผมจะเล่นให้ดูครับ transform โอ้ แหมมี transform ด้วยนะครับเปิดเปิดเปิด transform ไงล่ะครับง่ายมากเลยครับผมไม่เป็นตัวอะไรเหรอยากง่ายนี้เดี๋ยวปุ๊บอ่ากางแขนออกแล้วครับผมอันนี้พอกางแขนมาแป๊บนะฮะปุ๊บพับปึ๊บออกมาเห็นไหมชุบอ่าเป็นหัวหุ่นยนต์แล้วครับผมแต่ว่ามือนี่ขยับไม่ได้อ้างได้แค่นี้เองครับผมขานี่ก็ติดตายตัวอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นแค่นี้เองครับนี่ก็หล่อเท่ละแค่นี้ เห็นไหมฮะอ่าเป็นหุ่นแล้วครับผมนี่ก็จะเป็นหุ่นแบบนี้นะครับอืมเดี๋ยวนี้ยืนดีๆก่อนปุ๊บอ่าแล้วฮะหนึ่ง นะก็วัดความสูงของตัวหุ่นให้ดูแล้วกันนะความสูงของหุ่นก็อยู่ที่ประมาณสักสิบสองเซนนะฮะอันนี้ก็จากซ้ายไปขวาก็อยู่ที่ประมาณสักสิบเซนฮะเป็นไงครับแบทโมบายแปลงเป็นหุ่นยนต์ได้ฮะแปลกไหมครับผมตรงนี้หูสีสวยมากครับสีทองมีสายฟ้าด้วยเป็นไงฮะด้านข้างก็เป็นแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นหุ่นปุ๊บเนี่ยฮะกลายเป็นรถก็ไม่มีอะไรครับผมก็พับเข้าไปแบบนี้ปุ๊บนะแล้วก็อันนี้เก็บปุ๊บปุ๊บออกมาก็จะกลายเป็นรถแล้วครับรถ โอ้ transform กางแขนออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ฮะ เรียบร้อยปึ๊บออกมาก็จะกลายเป็นหุ่น แปลงร่างง่ายครับผมข้างหลังก็กดปิดไปแบบนี้นะครับผมนะฮะปึ๊บ เรียบร้อยครับก็จะเป็นหุ่นแบบนี้นะครับเล่นง่ายโอเคต่อไปเรามาดูเอ่อตัวไหนดีผมว่าเอาหุ่นนี่ดีกว่านี่อ่ะอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับผมจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทแต่เขาไม่ได้ขายยี่สิบบาทนะครับผมบางท่านเข้าใจผิดว่าร้านทุกอย่างยี่สิบบาทก็ขายยี่สิบบาทไม่ใช่นะครับผมนี่ผมก็ซื้อมานะครับผมซื้อมายังไม่ได้แกะเลยหน้าหน้าดูดูท่าทางแล้วจะเป็นหุ่นยิงเหรียญนะครับผมแต่ว่าตรงนี้นะเขียนไปเรื่อง battle อะไรนะครับผมอะไรเงี้ยฮะซูเปอร์ฮีโร่นี่เขียนว่าซุปเปอร์แมนนี่ฮะนี่ครับอันนี้ก็มีทั้งเอ่อมนุษย์ค้างคาวกับซูเปอร์แมนนี่เขียนซูเปอร์แมนนะฮะฝ่ายไฟนะครับแล้วก็มีไอออนแมนด้วยโอ้โหกัปตันอเมริกาแมงแมงมุมอย่างเงี้ยมีหมดเลยครับเออของจีนเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมเขาไม่แยกค่ายนะครับค่ายซีดีค่ายมาร์เวลเขาเล่นรวมหมดเพราะว่าทั้งซีดีทั้งมาร์เวลก็ made in China นะครับผมผลิตในประเทศจีนหมดนะครับนี่ K O K O K นะครับผมก็แค่นี้เองนะครับแป๊บนี่แพ็คแบบนี้อ่ะผมมาตัดแพ็คดูเลยดีกว่าแพ็คแบบไหนยังไงครับผมนี่ซื้อมาก็เล่นเลยนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมกัดเลยปึ๊บปึ๊บ อ่าเรียบร้อยก็เป็นแบบนี้เองแกะมาเลยครับ อืม อ่าแถมเหรียญมาไม่มีบอกวิธีเล่นนะครับผมเล่นแบบไหนยังไงไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยใส่อย่างนี้มั้งครับปุ๊บใส่ใส่อย่างนี้ อืม อ๋อนี่ไว้กดมั้งครับผมแล้วก็มีเหรียญมาให้ หนึ่งสองสามสี่สี่เหรียญแค่นี้เองครับผมถูกต้องไหมเอ่ยหนึ่งสองสามสี่สี่ครบนะครับผมนี่ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะเป็นแค่นี้ปุ๊บอ่าได้แล้วครับเป็นสี่เหรียญแล้วตรงนี้ก็อืมแล้วใส่เหรียญยังไงเอ่ยนะฮะเขาก็ไม่มีที่เล่นอ่าหัวถอดได้ปุ๊บก็ใส่เข้าไปแป๊บหมุนซ้ายหมุนขวาได้อ่ะดูหน้าตาครับหล่อเท่นะฮะ อ่ะก็อยู่ที่ประมาณสักสามสิบกว่าบาทมั้งครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับสิบสามเซนนะครับผมความสูงสิบสามเซนจากซ้ายไปขวาก็เจ็ดเซนหัวหมุนได้อู้มือขยับดึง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 แต่ขานี่ขยับไม่ได้แค่นี้ก็ยืนเท่แล้วครับโอ้โหมีโลโก้นะครับผมแบ็คแมนตรงนี้ด้วยนะครับผมเท่มากเลยอันนี้ก็คงจะไว้ใส่ยิงแบบนี้มั้งครับอ่ะต่อไปหาที่ใส่เหรียญกันครับผมอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อข้างบนนี้เปล่าครับผมไม่แน่ใจนะครับผมอลองดูดิเพราะว่าเขาไม่มีบอกวิธีเล่นมาครับผมใส่อย่างนี้มั้ง ลองดูนะครับผม ไม่ลองไม่รู้นะครับลองยิงดู บุ้มไม่ออกครับผม แล้วใส่เหรียญตรงไหนเอ่ย ใส่เหรียญตรงนี้ ลองดูนะครับผม ไม่ออกครับผมนะฮะไม่รู้ว่าเล่นยิงยังไงครับผม เออใส่ไปแล้วมันก็ติดไว้ในหัวนี่ดิครับมันก็ไม่ลงที่ตัวฮะเออแล้วจะเล่นยังไงดีเอ่ยลองใส่เหรียญตรงนี้นะมันก็มีที่เดียวนะครับที่จะใส่ได้ก็คือตรงนี้นะครับผมตรงอื่นก็ใส่ไม่ได้นะครับผมอ่ะลองดูสิ ไม่ลองก็ไม่รู้ยิงหน่อยนะฮะ ปุ้มอ้าวยิงออกแล้วครับผมนี่ใส่ตรงนี้จริงๆด้วยก็ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับปุ้มอุ้ย เอาใหม่ ปุ้มฮะอ่ะยิงได้โอเคครับเอาไปไป ปุ้มโอเคเรียบร้อยแสดงว่าเล่นได้อันนี้เดี๋ยวต้องแคะออกนะครับผมเนี่ยนะครับผมก็เราก็มาลองเล่นดูแบบนี้นะครับผมนี่นะดูยิงนะครับเฮ้ยกดตรงนี้ ปุ้มอ่ะโอ้โหแรงดีจริงๆเลยครับผมอ่ะเรียบร้อยโอเคเลยนะได้แล้วครับสามแบบสามตัวนะครับเล่นได้แน่นอนฮะอันนี้แน่นอนไม่มีเลยนะครับก็แค่นี้เอง อ่าแบ็คแบนแปลกๆสามแบบสามตัวแล้วครับผมต่อไปมาดูรถดีกว่านี่รถรถแบ็คแมน นี่เขียนแบ็คแมนนะครับสเกลหนึ่งต่อสี่สองนะครับผมนี่ก็เอ่อ simulation นะครับเอ่อเอ่อ simulation นะครับ scale car นะครับมีโลโก้ด้วยนะครับผมนี่เอาราคานะครับ alloy car นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมตรงไหนก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีรูปแบ็คแมนสวยมากเลยครับแกะมาดูเลยฮะความจริงก็เสียดายนะครับด้านหลังไม่มีเลยนะครับผม ความจริงแล้วก็เล่นมาก็ไม่อยากจะแกะมันเป็นงานคลาสสิก นะเก็บเก็บไว้ก็ดี นี่มีรูปแบ็คแมนอยู่ข้างในด้วยผมชอบมาก อือหือนี่รูปแบทแมนตรงนี้โอ้เป็นไงครับสวยจริงๆเลยครับผมสวยจริงๆเลย ต่อไปมาดูรถกันดีกว่า ปืดก็เป็นแบบนี้นะครับผมโอ้โหสีมีทั้งสีบอลสีทองนะครับผมล้อหมุนติ้ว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 คล้ายๆกับเอ่อรถพวกอืมที่ว่าเขาเล่นกันนะครับผมวิ่งดีเนาะเป็นเป็นเป็นเหล็กมีน้ำหนักน้ำหนักนะครับผม เป็นมีน้ำหนักครับมีกระจกใสด้วยนะครับผมนี่คล้ายๆกับพวกฮอตวีนฮอตวีนนะครับผมฮอตวีนสวยมากเลยครับผมเออปุ๊บ สิบสิบแปดประมาณแปดเซนนะครับผมนี่สามเซนนะครับผมซื้อมายี่สิบบาทครับอันนี้ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับโอ้ดีครับผมมีน้ำหนัก ไม่ธรรมดานะครับเด้งได้โอ้โหวิ่งฉิวเลยครับผมนี่ขึ้นให้ดู มันฮะ เหมือนฮอตวีนจริงๆเลยครับสวยจริงๆครับ เห็นไหมครับผมเป็นเหล็กอย่างดีเลยยี่สิบบาทคุ้มมากเลยครับผมนะเห็นไหมเด้งได้ด้วยโอเคโอ้อันนี้ก็คุ้มแล้วครับอ้าวต่อไปมาดู Candy Toy กันดีกว่าครับ Candy Toy นี่สามสิบเก้าบาทนะฮะแกะเลย Candy Toy แป๊บเป็นยังไงเอ่ย อืม เขียนว่าเป็นลูกอมนะครับผมก็เป็นแบบนี้ ฮ่า มีอะไรให้ด้วยเนี่ย นี่ แล้วเขียนว่าเนี่ยฮะจัสตินลีดอ๋อมีพวงกุญแจครับผมพวงกุญแจ แถมให้ด้วยครับผมไหนเอ่ยพวงกุญแจ ได้อะไรมา ว้าได้อ่านั่นนะครับสายฟ้านะครับผมไม่ได้เป็นแบ็คแมนนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับผมเออนะครับผมจัสตินลีดนะครับสวยดีครับผมนี่ก็จะมีพวงกุญแจแบบต่างๆนะครับโหยเสียดายครับในนี้เป็นแบ็คแมนสองอันนี่นะฮะโอ้เป็นต้องเป็นอย่างนี้ก็น่าสะสมด้วยครับผมนะมีตั้งหลายแบบนะครับผมโอ้เสียดายเดี๋ยวต้องไปหาแบ็คแมนแล้วครับผมโอ้ผมก็ไม่รู้นะครับมันก็มีแต่ขนมอย่างเดียวนะครับผมก็มีสายให้นะครับผมก็ใส่ได้นะครับผมแล้วก็มีลูกอมอ่ะแกะเลยกินดีกว่า อืมมีรูปโลโก้ซุปเปอร์แมนตรงนี้มีรูปโลโก้แบ็คแมนนะฮะมีรูปโลโก้ต่างๆแบ็คแมนซุปเปอร์แมนนะครับผมก็จะมีแค่นี้นะครับผมอืมขนาดแล้วครับผมขนาดเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เออแปดเซนครับผมแปดเซนนะฮะอ่ะนี่ก็ได้ดูแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า สุดท้ายครับสุดท้ายอ่าแบบเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนี่เก็บไว้เลยฮะเข้าท่าเดี๋ยวผมต้องไปหามาละลุ้นอยากได้แบ็คแมนเก็บไว้อีกนะครับผมอืม นี่ได้เอ่อพวกเอ่อที่เป็นนักวิ่งนะครับอืมวิ่งสายฟ้าสวยมากเลยครับสามารถเก็บไว้ใส่ของได้นะครับผมสวยดีครับผมอ่ะ ออกไปมาดูนี่ดีกว่า นี่เลยครับห้าบาท เป็นเอ่อลิงป๊อปลิงป๊อปมีทั้งหมดสามแบบนะครับที่ผมไปเห็นนะครับผมก็มีก็ไอ้ไม่ได้สามแบบก็คือว่ามันมีรูปภาพอยู่สามรูปอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นสามแบบนะฮะมีแบ็คแมนแบ็คแมนหมดเลยนะครับผมนะฮะอ่ะผมแกะอันนี้แล้วกันนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับผม อืมเปิดเลยอันนี้แล้วกันเนาะ ดูว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ อืม ปึ๊บออกมาก็จะเป็นแบบนี้นี่ลิงป๊อปปรากฏว่าได้ซุปเปอร์แมนแทนที่จะได้แบ็คแมนนะฮะผมเป็นแบบนี้ใส่นิ้วได้ปุ๊บนะแล้วก็ดูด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  อ่าเรียบร้อยแล้วครับผม คลิปนี้ก็ได้ดูเอ่อแบ็คแมนนะครับเป็นของเล่นแถมขนมแล้วก็เป็นหุ่นเป็นแบบแปลกๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมอีกนะครับผมนะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมท่านใดยังไม่กดติดตามก็กรุณากดติดตามไว้นะครับผมเออผมก็พยายามจะหาของเล่นแปลกๆนำมารีวิวท่านได้ชมเป็นประจำนะครับผมสวยดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับผมคลิปนี้ก็คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมอ่าละดูแบ็คแมนสวยๆเท่ๆนะครับผมโอ้โห สุดๆนะก็ถูกๆดีครับผมไม่แพงนะครับก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะแต่ข้างหลังนี่จะแพงหน่อยต้องกินเบแฮมเบอร์เกอร์นะครับผม อ่ะเป็นไงครับตุ้ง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 เอออย่าลืมนะครับผมท่านใดอยากจะดูหนังก็เข้าไปชมในโรงภาพยนตร์นะครับวันนี้เพิ่งฉายวันแรกนะครับ BATMAN เดอะแบทแมน นะครับผมย้อนยุคกันไปปี แปดสิบ เก้าสิบ นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ